ต้องลาออกครับ ผมเพิ่งคุยกับอาจารย์สุขุมนวลสกุลมาเมื่อสักครู่นี้นะครับถึงประเด็นที่ประธานปปชไปเจอกับประธานรัฐสภาที่บ้านของประธานรัฐสภานะครับ อาจารย์สุขุมมองว่าต้องลาออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงสปิริตนะครับ เพราะแค่ไปเนี่ยในมุมอาจารย์สุขุมมองว่าก็จบแล้วครับ ไม่ต้องดูเนื้อหาที่คุยกันด้วยซ้ำเพียงแค่คุณไปเพื่อไปหาประธานสภาก็จบแล้ว เนื่องจากคุณเป็นถึงประธานปปช คุณเป็นต้นแบบ คุณมีหน้าที่ในการจับทุจริตคนอื่น แต่คุณกลับไปวิ่งเต้นแบบนั้น อันนี้อาจารย์สุขุมมองนะฮะ ส่วนเจ้าตัวครับประธานปปชจนถึงวันนี้ยังปิดวาจาเงียบกริบเลยนะครับ ไม่ได้สัมภาษณ์อะไร ซึ่งอาจารย์สุขุมมองว่าไม่ใช่ปิดวาจา แต่พูดไม่ออก แก้ตัวไม่ออก เพราะว่าไปจริง ๆ แล้วอาจารย์ทิ้งท้ายนะครับ ไม่ใช่แค่ลาออกจากประธานปปช แต่ควรจะลาออกจากคณะกรรมการปปชไปเลยนะครับ ผมทิ้งท้ายผู้ชมแบบนี้ก็แล้วกันนะฮะว่าปปชย่อมาจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติครับ